ข้อประมาณรถรถนุ่นมองอากาศเทศมาเพื่อกระชอบกัน
แล้วกิมจูจะจะจะนั่นเมื่อไหร่
เนี่ย
เข็นมา
พวกเก็บมากไม่ได้เดี๋ยวตั้งไปมันไม่ได้ยันมัน
อย่างนั้นโอเคเลยดี เป่าเลย
เยอะมันก็มี
เดี๋ยวแป๊บแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่มีลูก
เอาลูกอ่อนกับลูกแก่มันแข็ง
โอเคถึง อันนี้ที่ถึงมันมันลูกมันตก นี่ขนาดปลูกไม่ทำอะไร เอาไว้ ไว้กิน ไม่กี่ต้น เอาหวังนี้ก่อนละดีกว่ามึง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
โอ้ยเก้าแล้ว จ้า โอ้ยเก้าแล้ว โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวพูดไป เดี๋ยวอยู่กัน ลูกมันดอกดอก ดิ ได้ไหมจ้ะ
วันนี้เราเก็บฟักเขียว
อืม
ผสมผสานปลูก กล้วยบ้างปลูกมะพร้าวบ้างฝรั่งกิมจูบ้างปลูกพืชเศรษฐกิจพอเพียงตาม ตามรอย รัชกาลที่เก้าพ่อหลวงของเรา
อืมผลผลิตเป็นไง
ดีครับลูกดอก
คิดว่าวันนี้จะเก็บเท่าไหร่ได้ประมาณ
วันนี้เก็บตักแม่แม่ค้าสั่งห้าร้อยกิโล
อืม คิดว่าผลผลิตเที่ยวนี้เราจะได้รอบนี้ได้ประมาณเท่าไหร่
ได้ตักหมื่นฟักฟักเขียวกินราคาลูกหกบาทเอง น้ำหนักทั้งทั้งหมดนี่ผมว่าจะตันกว่า
อืม
อาจจะตันห้าก็อาจจะถึงแต่ว่า ถ้า บอกกันตรงๆตรงๆบอกไม่ได้เพราะว่าเรายังเก็บไม่หมด ถ้าเก็บหมดเราบอกได้
ครับหลังจากนี้เราจะต้องปลูกอะไรต่อหลังจากฟักเขียว
หลังจากนี้ว่าจะปลูกฟักทอง
อืม
ทำการ ตัดหญ้าออกได้เอาหญ้าควักเขียวออกแล้วปลูกฟักทองต่อ